อืมสีแดงนี่ดูกัน นี่มาเล่นเซิร์ฟมินิเกม อันใหม่ อืม อันใหม่ เซิร์ฟใหม่ เซิร์ฟอื่นมากเซิร์ฟนี้มาก โอเคเราจะเริ่มมันเก็บไหนพี่ มีสกายวอล มันนี่กันโอ้ยสกายวอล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  ไหน คนเต็มนี่ เห็นไหมคนเต็ม open open เข้าไม่ได้อีกไอ้ โอ้ อะไรเนี่ย กัน ไปดูไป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 อย่าบังกันดิ โอ้โหบังกันอย่างนี้ แย่งกันเปิด มันแย่งกันเข้า เดี๋ยวแย่งกัน เล่นด้วยกัน โอ้
กินอะไร กินข้าวอะไร
เข้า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 ไอ้บ้า
อืมกินประจำหนู ตัวปลา
มันเข้าไม่ได้อ่ะ อืมในเรื่องวันนี้ อุ้ย น่าก็จะ อย่างอย่างนี้เซิร์ฟนี้มันอย่างอย่างนี้อย่างนี้ กาบอกเป็นยังไงจะเป็นยังไงมันเป็นยังไงโอ้ยเป็นยัง เนียนแนวนะ โอ้ย เซิร์ฟนี้มันไม่ได้เลยโอ้นี่ไงนี่ไง อย่าบังบังดิ ของเขาไม่ได้เขาไม่ได้เย่ได้แล้วเย่กูจะก็ได้ เย่กล่องอะ เอากล่อง เอากล่องอยู่ตรงไหน กล่องกล่อง เอากล่องอยู่ไหนอะ อ๋อ อ๋อ ใครมีกล่องอือสกายอย่างนี้เลย ใช่ไหม ต่อกันไปเลย เรามาสู้กัน บ๊ายบาย มาเรามาสู้กัน โหไม่ต้องมาเนียนแล้ว เลยไปเลย ตื้อโห ไอ้ย่าชนะเลย เออ I believe I can I rise I win เฮ้ดูไปไอ้จิ๊บเป็นเข้าไปก่อน แล้วแกนนะ สายย่อไปก่อนนะสายย่อ ย่อย่อย่อ ย่อต่อไปเลยสายย่อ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 นี่ สายย่อย่อ ตกตา เออ โอ้มาหลังก่อนเลยเหรอ Oh my god นี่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  จิ๊บจิ๊บเข้าไปก่อนเจ้า ต่อตรงนี้เนี่ยตรงนี้ ไปเลยไปเลยสายย่อ ไปแล้วไปแล้วไปอยู่แล้วไปอยู่แล้ว ต่อต่อ ต่อ ต่อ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  เกือบตา
อ้าว
กันกันกัน
เอ้ย ข้าวใส่ปากบ้าง
ไม่ มันคันเนี่ย ไม่ก็ตก เดินตกเอง โอ้ไม่มีใครเข้ามาเลย นี่นี่นี่เข้าไปก่อนเลย เข้าไปก่อน เราต้องต่อ ต่อต่อต่อ ต่อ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  อ๋ออ๋ออ๋อ
ไอ้ทอมมี่หายไปไหนเนี่ย
ก็มันมาแล้วไง ได้หรอ
ไป เอาเอาให้แล้ว
โอ้ เนี่ย
แล้วก็มากมายทีเดียวนะคะนี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะ
ไม่ได้ ตกเอามาสู้กัน เอามาสู้กันสายย่อมาดิมา มามาเสียเสียลังเสียลัง ลังลังลังเหลือสามคนใช่ไหมมา อยู่เป็นเหยื่อตัวเลือกของไอเดี๋ยวมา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  เออโยโยโย แล้วโนนี่ โหเปิดไม่ได้ โอ้ มาสู้กัน โอ้โอ้โอ้มาสู้กันมาสู้กัน โอ้ชนะ ดาบหินได้ด้วย
ธงชาติและเพลงชาติไทย
ชนะดาบหินได้ด้วย
เป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
โอเค ก่อนเลยจ้า ต่อไปกัน นอต่อต่อต่อ จะถึงแล้วถึงแล้ว ตรงนั้นมีอะไรเนี่ย แอบสายแอบ แอบรีบเอาของก่อนเลยอู้
งานมหกรรมบ้านและคอนโดครั้งที่สาม
เอา
สองมีนาคมนี้ณศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ต่อไป
ดับดับ
เวลาคุณโอนเงินจากธนาคารผ่านพร้อมเพย์ กด เอ ที เอ็ม
ได้ไม่ได้หรอ
ทั้งหมด
ไม่ได้หรอเอ้า มาดักกลางมาก่อน โบปะเนี่ย
ไม่ต้องรอมอเตอร์โชว์คุณก็เป็นเจ้าของซูบารุฟอเรสเตอร์ได้ด้วยดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์ผ่อนนาน สิบแปด เดือน ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งที่โชว์รูมซูบารุทั่วประเทศ วันนี้ถึง สามสิบ เมษายนนี้
ดู
ซูบารุฟอเรสเตอร์
เข้าไปแบบเพื่อน
มีแค่ใจก็ไปถึง
มันเข้าไม่ได้
วิธีปิดผมขาวง่ายๆ
เข้าไปก่อนชื่อ
โอเคเฮอร์เบิล สอง
ยังไงเนี่ย
เฮอร์เบิล สวยด้วยโอเคเฮอร์เบิล
ต้องเก่ง
ง่ายแค่นับหนึ่ง
สายย่อไปแล้ว
ด้วยโอเคเฮอร์เบิลปิดผม
ไปแล้ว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 ไปเร็ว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 
อินเทอร์เน็ตไหม แล้วคุณเคยสังเกตไหมว่า
ก่อนเด้อเดี๋ยวก่อนเด้อ
นั้นไม่
สายย่อโอ้สายย่ออยู่ข้างใน โอ้ตัวย่อมันเยอะจริง
ตัวเป็นเป๊ะให้คุณจึงมั่นใจได้ว่าคุณจะเจอโรงแรมในฝันในราคาที่ดีที่สุด
อาเบก
โรงแรม
อะไรก็
รับเชิญตัวจริง โดยหม่อมหลวงณัฐกรเทวกุล
ต้องแก้ผิดทำถูกหรือเปล่าอย่างเงี้ยใน
Come on man
ควรจะรู้สึกดีขึ้นกับการเมืองไทย เพราะว่าจะมีรัฐบาลที่โปร่งใสแล้วก็ปลอดจากการทุจริตคอร์รัปชัน
ไม่โดน
คุณคุณเสกถ้าถ้าพรุ่งนี้เป็นธุรกิจร้อยล้านธุรกิจหมื่นล้าน
ตกไป
บิ๊กโจ๊กทุกวัน
ไอ้บ้าเอ้ ย
และอาทิตย์เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกา
อ่าไม่ พี่เหรอเรายังจียังไม่เป็น อ่าใครชอบ อ่าก็ ไอ้แบงชอบ